สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ผมจะมาทดสอบหรือว่าเปรียบเทียบแรม8กับแรม16นะครับ ว่าเล่น FiveM ทุย FiveM ตก map หรือไม่นะผม ก่อนอื่นนะครับต้องบอก processor ว่าผมมี Ryzen 7700นะครับ8 core 16 thread นะครับผมแล้วก็ การ์ดจอเป็น GTX 1050 Ti 4 GB นะครับผมอ่ะ
You calling for some wheels?
ผมจะมาเล่น ให้ดูเลยนะครับ
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
อันนี้จะเป็นเซิร์ฟฝรั่งนะผม ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะขับรถให้ดูเลยตก map หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวดูกันเลยวัดกันจริงๆนะครับ มีหน่วงนิดหน่อยนะครับหน่วง ดูนะครับผม อุ้ยเหี้ยสัตว์ นี่เป็นเซิร์ฟ Cop and Police นะครับผมทุย Robber and Police เป็นเซิร์ฟโจรและตำรวจนะครับผม เดี๋ยวขับให้ดู อันนี้รถคันนี้เร็วนะครับค่อนข้างเร็วนะ จะตก map หรือไม่ยังไงนะครับผม อันนี้ในเมืองนะครับ FPS ยังไม่ตกนะครับผมยังไม่ตกยังไม่มีกระตุกนะครับ แต่แค่หน่วงนะครับผมหน่วงเล็กน้อย โอเค อันนี้ผมปรับภาพไฮหมดเลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับ โอเค GPU ยังทำงานอยู่ที่ 72 นะครับ โอเคไม่มีตกแมปนะครับยังหาแมปเจออยู่นะครับผม โอเค ครับแค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับผมดูที่ Memory หน่อยนะครับ 7.7 GB นะครับใช้สำหรับ FiveM หมดเลย แล้วก็มี Microsoft Edge นิดหน่อยลบทิ้งไปนะครับ ดูกันมันจะลงไหม ก็เป็น 7.1 นะครับลงนิดหน่อยนะครับผมใช้ไป7 GB นะครับ อันนี้เป็นบัส2666 2666นะครับผม2666นะครับผมเป็นใบเดียวนะครับตามรูปภาพที่ผมแปะไว้นะครับผม อุ้ยเหี้ยแอดมินนะครับ แอดมินก็แย่แล้วครับ ไม่มีตกแมปนะครับผม น่าจะ เป็นที่เซิร์ฟมั้งครับเดี๋ยวผมจะมาลองแรม16นะครับผม มาดูกันจริงจังนะครับผมนี่เป็นแรม16ละสเปคเดิมนะผมภาพตาม รูปรูปตามภาพ
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Let me know do you need some มาแล้วรถมาแล้ว ดูต่อไป แหลกไหมครับต้องถามใจนะครับ ดูด้านขวานะครับผม GPU ผมทำงานประมาณ90เท่าไหร่ 97% นะครับผม นี่ผมปรับ High หมดนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ว่า GPU มันจะไม่ทำงานหนักนะครับผม ดูจากตรงนี้นะครับ ก็ยังแรงอยู่นะครับผม นี่ยังเป็นแรม8เอ้ย ใช้ประมาณ 8.2 นะครับ โอเค ลื่นมากครับ เมื่อกี้นี้หน่วงนะครับ แต่ไม่มีกระตุกนะครับผม อันนี้ลื่นไม่มีกระตุกเลย ไม่หน่วงเลยนะผม FPS เยอะนะ โอเค ดูกันไปนะครับ นี่เป็น FiveM นะครับผม โอเค ไม่ตุกนะครับผม คิดว่าเท่านี้ก็พอจะบอกได้ว่าไม่ตุกนะครับผม เพราะแรม8กับแรม16นี่มันก็ต่างกันอะแต่มันต่างกันนิดหน่อยนะ ผมคิดว่านะครับ โอ้ใครมีตังค์เยอะสุดเนี่ย <laughs> เอาโดดครับ โดดไหม โดดเว้ย ลงน้ำไป โอเค นะผมก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ